สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Dang Family ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูเด็กๆที่บ้านค่ะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะ มาดูผมเลี้ยงนกกันนะครับ นกน่ารักมาก ตอนแรกเราเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่ตอนนี้เลี้ยงไว้เพาะขยายพันธุ์ขายแล้วค่ะ ตัวนี้เป็น Pied American Yellow นะคะกำลังอยู่กำลังป้อนค่ะ อายุประมาณ ยี่สิบห้า วัน
ตอนนี้มาดูการป้อนลูกป้อนกันค่ะ น้องสีอะไรคะลูก
Pied American Yellow ค่ะ อายุประมาณ สาม สัปดาห์อยู่ในวัยกำลังป้อน
อ่ะ หนูลองป้อนสิลูก เช็คอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะโชกเอง หน้าที่หลักประจำวันค่ะ ช่วงปิดเทอมเขาก็จะได้ป้อนเช้ากลางวันเย็นเลย แต่ถ้าตอนไปเรียนก็จะได้ป้อนแค่เช้าแล้วก็เย็น
พอป้อนเขาเสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปอาบแดดนะคะ
ใส่กล่องใส่ไว้ค่ะ แล้วก็แดดช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปด แปดโมง อาบแดดสักสิบถึงสิบห้านาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บเข้ากล่องกบ นี้อาหารนะคะ อาหารนก มีหลายอย่าง ก็คือมีธัญพืชรวม มีหลายอย่าง มีข้าวโอ๊ตด้วย แล้วก็จะมีผักผลไม้อัดเม็ด ก็คือเป็นลักษณะขนม แล้วก็เนี่ยค่ะ มีมิลเล็ตด้วย คือรวมๆกันทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย เปลี่ยนทุกวันไหมลูก
เปลี่ยนทุกวันค่ะ
ให้ทุกเช้าค่ะ แล้วก็เอาถ้วยอาหารเขามาทำความสะอาด นี่ค่ะ จะประมาณนี้ ไปลูก เอาไปใส่กรง อันนี้จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาทุกวันเลย เขาจะดูแลทำความสะอาด เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอาหาร แล้วก็เปลี่ยน ถาดรองนะคะ ถาดรองถ้าไม่สกปรกเราก็จะไม่เปลี่ยน แต่เราจะเท เททิ้ง อืม ทำไมทำเสียงแปลกๆ เข้ารังแล้วเหรอ มาดูกันดีกว่า อ่า เชื่องค่ะ ยิ่งถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนน่ะเชื่องมาก ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ทักทาย อันนี้ก็คือ เทถาด เปลี่ยนกระดาษรองนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดี เนี่ยค่ะ มันจะมีเศษ เศษสกปรก เดี๋ยวเราเทออก แล้วก็เปลี่ยน เนี่ย มันจะสกปรกแบบเนี้ย เราก็เปลี่ยน จะได้ไม่มีเชื้อโรค แล้วก็ เอ่อ ควบคุมพวกมดแมลงได้ด้วยค่ะ
ถ้าถาดสกปรกมากก็ต้องล้างนะคะ
ทำความสะอาดถาดใช่ไหม โอเค อ่ะ ตัวนี้สีอะไรลูก
ไข่อเมริกันไว้ค่ะ
อืม
ราคา สี่พัน บาท ค่าขนมของหนูเตรียมส่งวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ขายได้แล้วเนาะ โอนเงินยัง
โอนแล้วค่ะ
อืม วัยรุ่นสร้างตัวค่ะ ยังไม่ใช่วัยรุ่นนะ เด็กน้อยสร้างตัว ตัวแค่นี้นะคะ อยู่ปห้าเองกำลังขึ้นปหก ขายนกเป็นอาชีพเสริมได้แล้วนะคะ ในบัญชีนางมีเป็นหมื่นแล้วนะ ขายนกอ่ะ ไม่ได้ทำเล่นๆนะ ทำจริงๆ <laughs> อันนี้คือป้อนแล้ว แล้วก็ เอ่อ ตากแดด เช้าๆ แดดอ่อนๆนะคะ สัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้ว เราก็เอาใส่เป็นตัวนี้ก็คือเป็นตู้กก ตู้กกอันนี้เราก็จะทำเอง น้องยังเล็กอยู่ แล้วก็ยังกกอยู่นะคะ เดี๋ยวเสียบไฟก่อน อันนี้คือเสียบไฟแล้ว อุณหภูมิเนี่ยค่ะ ก็มีไฟเปิดปิดได้ ดี ไอ วาย เราทำเอง ก็คือเราจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ถ้า ยี่สิบเก้า องศาเขาจะทำงาน แล้วก็จะตัดที่ สามสิบสี่ องศา เราก็จะกกเขาก่อน สักเดือนกว่าๆ เดี๋ยวดูอีกที เอ่อ จะเลิกกกเมื่อไหร่ อันนี้เป็นตู้กก คือลูกนก เป็นขนพายด้วย แล้วก็เป็นนกป่วยด้วยนะคะ มีพัดลมเนี่ยค่ะ ทำงานอยู่ แล้วก็มีหลอดไฟ มีแก้วน้ำเจาะรู แล้วก็มีตัววัดความชื้นและอุณหภูมิค่ะ กกเขาไว้สักระยะหนึ่งก่อน เราไม่ได้เปิดไฟนะคะ เปิดให้ดูเฉยๆ แล้วเราก็จะปิดไฟ อันนี้คือใกล้เสร็จหรือยังลูก
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อ่า กิจวัตรในการดูแลนกของเราก็จะมีด้วยประมาณเท่านี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราทำอะไรกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ จะต้อง มาเก็บอะไรลูกหน่อเนี่ยค่ะ
เก็บหน่อ
เด็ดหน่อ เด็ดมาจาก ต้นที่เรากราฟกราฟไว้เนี่ยค่ะ มันก็จะมีหน่อเนาะอันนี้เราเก็บหมดแล้ว เก็บแล้วเราจะเอาไปไปชำต่อไปชำต่อที่ดาดฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ ขาย ชำหน่อเสร็จเราก็จะเอาเอ่อแคคตัสโพสต์ขายใน ในกลุ่ม Facebook แล้วก็ใน ไลน์ นี่ค่ะ เด็กน้อยของเราเขาชำหน่อเอง อันนี้เราเพาะเมล็ดเองนะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นยิมโน อันนี้มีดอกละ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้หนูกราฟใช่ไหมลูก หรือแม่กราฟ อันนี้หนูกราฟเนาะ อ่า แม่กราฟยังไม่เก่งเท่าเท่าลูกสาวกราฟเลยค่ะ เนี่ย แม่บางทีก็กราฟไม่ติด ในถุงนี้คือ ที่ชำหน่อไว้ใช่ไหมลูก อ่า ในถุงนี้คือชำหน่อไว้ แล้วอันนี้ล่ะลูก อ๋อ อันนี้พอเมล็ดเนาะ เนี่ยค่ะ รายได้เล็กๆน้อยๆของเด็กน้อยเขาค่ะ แล้วทางนู้นล่ะ อ๋อ ทางนู้นก็พอเมล็ดใช่ไหมนู่นอ่ะ ใช่ป่ะ อ่า อันนู้นหนูแยกได้แล้วมั้งนู่นอ่ะ ขึ้นสมองอ่ะ นี่ หนูชำเอ้ยไม่ใช่ หนูกราฟเองเนาะ เก่ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรที่เขาที่เขายังต้องทำอีก อันนี้นะคะรดน้ำเสร็จแล้วก็ เอา เอาเขาเรียกอะไรนะ หน่ออะค่ะ มาหาที่ปลูก หน่อตอ เพื่อที่จะเอาตออะไปใช้อีก อืม มีบัวดิน บานบ้าง <laughs> อันนี้สุกยัง ยังไม่สุก อ่า อันนี้คือจะเป็นประจำวันเหมือนกันนะคะ คือต้องแพ็คสอบ แพ็คของ แล้วก็รอเขามารับนะคะ พัสดุที่บ้านเราไม่ต้องออกไป อ่า วันนี้มีกี่ออเดอร์คะลูก
มีสี่ออเดอร์ค่ะ
สี่ออเดอร์ของ Shopee หรือ Lazada ลูก
ทั้งสองอย่างค่ะ
อ๋อ โอเค อันนู้นทำอะไรลูก
เช็คของ
เช็คของ โอเค ตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแพ็คนะ แล้วก็รอเขามารับค่ะ อันนี้ก็คือจะขายในไลน์กลุ่ม ในเฟซ แล้วก็เป็นกลุ่ม แล้วก็ใน Shopee และ Lazada ค่ะ คลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ